สวัสดีครับพี่ Quantum นะครับ วันนี้จะมา สอนการวาด ภาพตัดนะครับเป็น Section view นะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัด ข้อ 4-6 นะครับเป็น Exercise 4-6 ข้อ 11 นะครับ โอเคก็คือเป็นเรื่อง Section view นะครับ โดยโจทย์นะครับเขาจะให้รูป isometric มา แล้วก็จะให้รูปมา2 view ก็คือ top view แล้วก็ right side view โดยมี การ เส้นไอตัว section view มาให้แล้ว เส้น section line นะครับ เป็นเส้น AA นะครับ ลักษณะของเส้นนะครับก็จะเป็นยาวสั้นๆยาวนะครับ การ ตัดเพื่อที่จะดูรายละเอียดของชิ้นงานนะครับว่าจะเป็นอย่างไร การตัดลักษณะนี้นะครับเรียกว่า full section นะครับ อันนี้เป็นหัวเรื่อง section view นะครับ มุมมองในการตัดนะครับ โดยลักษณะการตัดแบบนี้นะครับเรียกว่า full section ก็จะเป็นการตัดเต็มรูปนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเราโปรเจกต์นะครับวิธีการทำ ข้อนี้ เดี๋ยวบอกวิธีการมองก่อนนะครับวิธีการมองก็คือจะ มองตามลูกศรที่ชี้ไป โดยอันนี้เป็นการตัดด้าน Top View แล้วก็เอาเนื้อชิ้นงาน ที่อยู่หลังลูกศรออกไป นะครับแสดงว่า มันตัดครึ่งหนึ่งเอาส่วนนี้ออกไปเลย นะครับแล้วก็ ทิศทางการมองก็คือ ไปทาง Front View นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการมอง ก่อนอื่น เราต้องโปรเจกต์เส้นนะครับ ทั้งด้าน Right Side แล้วก็ Top View มาหา ด้านที่มันมองนะครับ รูปนี้ก็คือด้าน front นั่นเอง อันนี้พี่ก็ ค่อยโปรเจกต์ทุกเส้นนะครับที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็จาก right side view ขอบวงกลมเส้นจุดกึ่งกลางขอบที่เป็นรอยตัดต่างๆนะครับโปรเจกต์มาก่อนเลยนะครับ หรือว่าไกด์มาก่อนเลยนะครับ วิธีการไกด์นะครับก่อนอื่นจะใช้ไม้บรรทัด2อัน คือไม้บรรทัดที่เป็นด้านเป็นธรรมดาแบบนี้ เช่นพี่ก็อาจจะ ทาบไว้กับไอ้ขอบตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันตั้งฉาก แล้วก็ใช้ไม้บรรทัด แบบนี้นะครับ ที่เป็นด้านฉากลักษณะนี้ โดยให้ด้านนี้นะครับ ติดกับไอ้ไม้บรรทัดเมื่อสักครู่นี้ที่พี่บอกให้กดไว้นะครับ เอาไปชิดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ พอเจอเส้นตรงไหนโปรเจกต์ไป เจอเส้นตรงไหนโปรเจกต์ไปเรื่อยๆนะครับ เนาะ มันถึงจะตั้งฉากกันนะครับ ต่อไปก็ถ้าเป็นด้าน top ลงมาด้าน front ก็คือ ไม้บรรทัดฉากก็ต้องเป็นลักษณะนี้ ไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งก็ทาบเส้นแนวนอนก็อาจจะทาบเส้น นี้ก็ได้นะครับ นี่เส้นนี้ก็ได้ ทาบไว้เลย ติดแล้วก็กดไว้นะครับ ใช้มือซ้ายกดไว้หรือด้าน ที่ถนัดกดไว้นะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดฉากอันนี้ โดยเอาด้านล่างตรงนี้ของไม้บรรทัดฉากนะครับ ไปติดกับไม้บรรทัดที่เรากดไว้ด้านนี้ ต้องดูนะครับว่าชิดทั้งสองอันไหมเต็มไหมนะครับ ไปชิดเลย งั้นก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ย เจอขอบตรงนี้ขีดลง นี่เจอขอบตรงนี้ขีดลง เอา จนครบนะครับ รายละเอียดนี่ ขอบวงกลมตรงนี้ขีดลงขีดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่พี่ขออนุญาต ใช้อันนี้นะครับในตัวโปรแกรมที่พี่พาทำนะครับ เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นแบบที่พี่แนะนำมันจะไม่ตรงครับ มันจะไม่ตั้งฉากนั่นเอง และรูปที่ออกมาก็จะมีขนาดที่ผิดนะครับ บางทีเส้นมันก็อาจจะเบี้ยวได้ เป็นการฝึกใช้เครื่องมือนะครับ ก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะครับ ถูกเส้นลงมาให้ครบ ค่อยๆทำไปนะครับ ขอบวงกลมสังเกตมันจะมีรอยที่เป็นเส้นประตรงนี้ ซึ่ง ถ้าใครมองภาพออกนะครับ ไอ้เส้นประที่มันทะลุไปนั่นก็คือไอ้รูเจาะวงกลมตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องโปรเจกต์มาด้วย โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ มันมีเส้นนี้ เนี่ยเส้นนี้ที่พี่ขีดไม่ถึงนะครับ ที่ดูแล้วมันจะเป็น ขอบนิดนึงที่อยู่ด้านในมันน่าจะไม่เห็นเพราะมันจะเป็นแค่รูเจาะทะลุผ่านไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู โอเค อย่างที่พี่บอกต้องเอาเนื้อชิ้นงานหลังลูกศรออกนะครับ ตอนแรกถ้ามองด้าน front view เข้าไปเนี่ย front view ก็คือด้านนี้ เราจะเห็นเป็นแค่สี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็เป็นเส้นประหมดเลยใช่ไหมแต่พอเอาเนื้อชิ้นงานออกไปแล้ว ก็คือเอาส่วนนี้ออกไปนะครับ มันก็จะไม่เป็นเส้นประแล้วนั่นเอง นะครับ รูปที่ได้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวพี่ วาดให้ดูนะครับไอ้ขอบตรงนี้ก็ต้องเห็นก่อนเลยใช่ไหมเมื่อเอาเนื้อชิ้นงานตรงนี้ออกไปแล้วนี่พี่ก็ ขีดลงมาได้เลย เลยนิดนึงนะ แล้วก็ขอบตรงนี้ก็ต้องเห็นใช่ไหมที่เป็นส่วนโค้งตรงนี้ ขอบขีดลง โอเคต่อไปเส้นขอบแนวนอนทั้งหมด ตัวนี้ก็ต้องเห็นนะครับ เป็นเส้นทึบยาวเลยขอบบนก็เช่นกัน ก็ขีดยาวเลยครับ สามารถลงเป็นเส้นจริงเส้นเข้มได้เลยนะครับ visible line ขอบฝั่งซ้ายด้วยนะ เต็มนะครับ ทำอย่าให้มันล้นเหมือนพี่นั้น โอเค ต่อไปนะครับค่อยๆเก็บรายละเอียดก็จะมี เมื่อเอาเนื้อชิ้นงานออกไปแล้วก็จะเห็นไอ้ตัวนี้ ตัวที่เป็น ลักษณะนี้เหมือนครึ่งวงกลมลักษณะนี้ใช่ไหมที่จะเห็น แต่ตอนแรกถ้าไม่เอาเนื้อออกไปมันก็จะเห็นเป็นเหมือนเส้น hidden line บริเวณนี้นั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะขีดร่องนี้นี่ร่องตรงนี้ ซึ่งถ้ามองจาก top view ก็คือตรงนี้นั่นเองเส้นแดงที่พี่โปรเจกต์มา แล้วขีดถึงไหนก็จาก right side view เห็นนะก็คือเส้นนี้นะครับ งั้นตรงนี้พี่ต้องเห็นเป็นเส้นจริงเนาะ ต่อไปนะครับพี่ก็ต้องขีดร่องยาวเลยตรงนี้นะครับ ร่องยาวตรงนี้เนี่ย ที่มันจะมองเห็นเนาะ ซึ่งเดี๋ยว เราก็ดูจาก top view นั่นเองนะครับ ว่ามันเห็นถึงไหนก็ต้องเห็นถึงตรงไหนครับ ต้องเห็นไอ้ถึงขอบวงกลมที่มันตัดครึ่งตรงนี้ไปใช่ไหมเนี่ยที่มันตัดครึ่งตรงนี้ไป ปึ๊บเนี่ยที่มันตัดไปนะครับโอเคไหม เราก็ดู top view ก็คือเส้นนี้นั่นเอง ที่มันจะต้องขีดมาถึงนะครับ เนี่ยพี่ก็ลง เป็นเส้นจริงตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดเป็นร่องเลยนะครับ ตรงนี้ปิดได้เลย เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเหลือรูเจาะ ที่เป็นตรงนี้เนาะ นี่ โอเค แล้วก็ ส่วนที่มันตัดครึ่งนะครับ ก็จะเห็นด้วย ก็จะมีเนื้อชิ้นงานบางส่วนตรงนี้ นั่นเอง นะครับ นี่ ตอนที่ มันตัดไปเนาะ ตรงนี้นะครับที่มันตัดไป ตัดแล้วมองไปด้านฟอนต์ ซึ่งมันก็จะตัดลงมาปึ๊บแล้วก็จะมีเนื้อชิ้นงานไอ้ตรงนี้นั่นเองเนี่ย เนื้อชิ้นงานตรงนี้เนาะ เนี่ยที่มันเป็นโค้งๆตรงนี้เนี่ย อันนี้ตัดครึ่งไปแล้วเนาะตัดครึ่งไปแล้วปึ๊บ ตรงนี้เราก็จะเป็นรอยรอยรอย ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีไอ้ตัวที่เป็นรูเจาะวงกลมตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นเนื้อหมดเลยนะครับเป็นเนื้อหมดเลย นะ โอเค เรื่องที่พี่บอกก็คือไอ้ขีดตรงนี้นั่นเองเนี่ยขีดตรงนี้เนี่ยเห็นนะ ก็ มันก็ต้องอยู่ ตรงขอบตรงนี้ นะครับนี่ ขอบตรงนี้ เนี่ยที่พี่โปรเจกต์ลงมานะครับ ก็สามารถขีดลงมาได้เลยแต่ว่าต้องเว้นตรงช่องที่เป็น รูวงกลมนะครับเพราะมันจะไม่มีเนื้ออยู่ เนาะ ค่อยๆดูตามลายไม้บรรทัดที่พี่ขีดลงมานะครับขีดให้ถึงนี่ขอบวงกลมต้องเว้นไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขีดลงมา แล้วก็ขีดลงไปด้านล่างที่เป็นเนื้อเนาะ ต่อไปในส่วนของรูวงกลมตรงกลางพี่ก็ขีดเลย ขีดเฉพาะส่วนที่มีเนื้อ นะเห็นนะถ้ามองจาก top view เนี่ยตรงนี้มันไม่มีเนื้อเลยโปร่งๆ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องไม่มีเราก็ต้องเริ่มขีดได้ตั้งแต่ตรงไหนก็คือตรงนี้นั่นเองพี่ ก็มองจาก top view มาโอเคก็คือเส้นนี้ เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้นะครับ โอเคแสดงว่าเดี๋ยวเส้นนี้เราก็ ขีดไป นะ แต่มันจะเป็นลักษณะเว้า เดี๋ยวเราขีดแค่นี้ก่อน เว้าแบบไหนเดี๋ยวพี่บอกอีกทีนะครับนี่ขีดจากจุดนี้ก่อน ขีดไปเลยจนถึงด้านหลัง แล้วก็ จุดนี้นะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ที่มันยื่นออกมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเห็นความโค้ง ลักษณะนี้ ถ้า ณตอนนี้ถ้าใครมองไม่เห็นมองไม่ออก เดี๋ยวพี่จะมีรูป3มิติ ให้ดูนะครับ ตอนถัดจากที่ทำอันนี้เสร็จนะ ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามองไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นโค้งๆลักษณะนี้เนาะ จริงๆมันก็ต้องใช้วงเวียนนะ เดี๋ยวพี่ใช้วงเวียนแล้วกัน โดยจริงๆต้องคำนึงถึง ตัว ลักษณะ รัศมีของวงกลม อันนี้พี่ adjust ก่อน ให้มันเท่ากับไอ้รูวงกลม นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ เนาะให้มันเท่ากับประมาณรูวงกลม อย่างนั้นพี่ก็ ไอ้ตัวเข็มตรงนี้ เข็มตรงนี้นะครับเนี่ย เข็มที่จะเอาไว้ปักอ่ะ ต้องเอาไว้บนเส้นแนวกลางตรงนี้ เพราะอะไร มันคือจุดศูนย์กลางวงกลม ส่วนดินสอที่เราจะไปวาดเนี่ย ให้มันไปสัมผัสไอ้ตัวเส้นนี้นะครับ ลองดู เนาะ step ก็คือไปวัดก่อน นี่ไปวัดขนาดวงกลมมานะครับ จากนั้นก็ไอ้ตัวเข็มก็ปักไว้ แล้วก็ค่อยๆเลื่อน ให้มันอยู่ลักษณะนี้นั่นเอง เนาะ แล้วเราก็ วาด แต่มันจะดูไม่สมจริง พี่หมายความว่า ที่มันดูไม่สมจริง เพราะว่าวงกลมจริงๆมันต้องมองจาก right side ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามองจาก front view เนี่ยมันจะเป็นแค่ ทรงกระบอก เพราะงั้นใช้วงเวียน ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ใช้มือวาด ดีกว่าเนาะ ไม่งั้นมันจะไม่สมจริงนะ ประมาณนี้ นี่มันจะเห็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าดูดีๆมันก็คือไอ้ส่วนนี้นั่นเอง เห็นไหมตรงนี้โปร่งเนาะเนี่ยตรงนี้โปร่ง แล้วเราจะเห็นไอ้ตรงนี้แหละที่พี่วาดเมื่อกี้เนี่ยที่มันโค้งๆเพราะไอ้ส่วนนี้พี่เราเอาเนื้อออกทิ้งใช่ไหม นะก็เนี่ย ตรงนี้นั่นเองนี่ตรงนี้โค้งๆนะครับมันก็คือที่พี่วาด ตรงนี้นั่นเอง ที่ยื่นออกมา เนาะอันนี้วาดตามที่ไปก่อนเดี๋ยวพี่จะมี รูปอีกทีหนึ่งให้ดู ต่อไปเราก็ ใส่เส้น section line นะครับ กฎข้อห้ามของเส้นนะครับ มันจะมีไม้บรรทัด ลักษณะนี้สองฝั่งเท่ากันเรียกว่า ไม้บรรทัด สามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะตรงนี้ก็ใช้ได้ หรือไม้บรรทัดอีกอันนึงที่เป็นมุม แคบฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นมุมบ้านนะครับ หรือมุมที่มันกว้างขึ้นน่ะ ก็ได้ แต่กฎข้อห้ามก็คือห้ามตั้งฉากกับเส้นจริง หรือขนานกับเส้นจริงเนาะก็ลองเลือกดู นะครับ อันนั้นแค่ ต้องระวัง เนี่ยถ้าใช้พี่ใช้ 45วิธีก็คือ มีไม้บรรทัดธรรมดาอันหนึ่ง ลักษณะนี้ทาบกับเส้นแนวนอนก่อน อาจจะเป็นเส้นแนวนอนที่มันต่ำกว่ารูปนี้ก็ได้เนี่ย อาจจะเป็นสมมติมีเส้นแนวนอนที่เราทาบไว้ แล้วก็กดไว้ให้แน่นๆนะครับไม้บรรทัดอันนี้ใช้2อัน ต่อไปก็ไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งโดยส่วนล่างของไม้บรรทัดมันเนี่ย ไปติดเลยกับไม้บรรทัดที่เรากดไว้ ครับแล้วก็ขีดแล้วก็เลื่อน พยายามอย่าขีดถี่เกินนะครับ ให้เว้นช่องไฟเท่าๆกันแค่นั้นพอ อย่าถี่เกินจริงๆมันมีระยะที่มันเหมาะสมอยู่แต่ว่า อย่าถี่เกินก็พอไม่งั้นมันจะช้าแล้วก็นานนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะ ไม่เท่ากันด้วยนะครับที่ขีด นั่นก็พอประมาณเนื้อชิ้นงานจะมีแค่นี้แหละ ที่เหลือเข้ามานี่ไงมันโปร่งใช่ไหมถ้ามองจาก top view โดยไอ้ส่วนสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือไอ้ตรงครึ่งวงกลมตรงนี้นั่นเองเห็นนะที่มันโปร่งมันก็เลยไม่มีเนื้อนะครับ ก็จะมีแค่นี่แหละนะครับ ที่จะต้องขีดนะ นะครับ ต่อไปขาดอะไรตรงนี้ก็คือขาดเส้น มีใครรู้ไหม center line เพราะอะไรมันเป็น ส่วนวงกลมส่วนทรงกระบอกประมาณนี้ใช่ไหม นะครับ เท่านี้ แล้วก็เพิ่มไปด้วยว่า เป็น section AA แต่ scale ก็อาจจะใช้ตามแบบฝึกหัดไปเลย section พี่ขอเปลี่ยนสีนะครับ มาเป็นสีดำแล้วกัน A ขีด A นะครับ นี่เขียนบอกไว้ใต้รูปว่าไอ้รูปเนี้ยมันคือ section AA นั่นเองนะครับ นี่ต้องบอกไว้ จริงๆต้องบอกสเกลด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะเปิดตัว 3 มิติให้ดูนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวรูป 3 มิตินะครับ นี่ถ้ามองด้าน front ตอนแรกมันจะเห็นเป็นเส้นประ ลักษณะนี้ใช่ไหมเนี่ย ซึ่งไอ้ที่พี่ขีดขีดก็คือส่วนนี้นั่นเองเนี่ย เห็นนะเนี่ยถ้ามองมันมีวงกลมเจาะทะลุ ซึ่งมันก็จะมีไอ้ส่วนโค้งตรงนี้แหละ เวลาที่มันตัดครึ่ง นะครับเนี่ย ยื่นขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยที่พี่วาด สำหรับใครที่ยังมองไม่ค่อยเข้าใจตอนที่ทำตอนแรกนะครับ นี่ มันจะทึบไปเลยนะครับ นี่ right side view เห็นนะ ก็คือเป็นรูเจาะลักษณะนี้ เอาไปเดี๋ยวพี่ลองตัดครึ่งให้ดู นี่ ถ้าตัดครึ่งนะครับนี่ถ้ามองด้าน top เห็นนะเอาเนื้อส่วนนี้ทิ้ง right side view แล้วก็ front view นะจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อธรรมดา ส่วนเนื้อที่ถูกตัดก็คือบริเวณนี้ก็ตามที่เราตัดเลยนะครับ ก็ไอตัววงกลมส่วนโค้งก็คือตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวพี่เอียงรูปให้ดูเห็นนะมันจะเป็นช่องส่วนกระบอก แล้วที่มันมีเนื้อมานิดนึงเพราะอะไรนี่มันเป็นเพราะมันเป็นส่วนโค้งลักษณะนี้มันเลยเห็นเนื้อขอบวงกลมนิดนึง ประมาณนี้ นะครับหวังว่าจะช่วยให้เห็นภาพมากขึ้นว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ มีกันหนึ่งก็คือเป็น รูปตัว section view เห็นนะ section AA นะครับตัดไป ก็ มีเขียนด้วย section AA แล้วก็จะมีส่วนโค้งตัดเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อชิ้นงานนั่นเอง นะครับจริงๆก็มี center line อันนี้ก็ต้องมี center line เพราะอะไรเป็นส่วนโค้งวงกลมนะครับ อันนี้เราก็ไปเติมก็ได้นะครับว่า เป็น เนี่ยจาก top view ซึ่งจริงๆเรา project มาด้วยเนาะไอ้เส้นแดงๆนี้ เราก็เอาแค่ ที่เป็นส่วนโค้งพอไม่ต้องขีดยาวลงมา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆช่วยให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ไงช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปวิดีโอสอนแบบนี้ฟรีๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ